สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอ เรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมือง กระแทกการเมืองสู่ประยุทธ์จันทร์โอชา ลึกซึ้งกว้างขวาง ไม่ว่าจะเป็นปรากฏการณ์ในแบบของโทนี่รากแก่น ไม่ว่าจะเป็นปรากฏการณ์ในแบบของม็อบ สิบแปด กรกฎาคม กำลังสำแดงบทบาทของตน เป็นบทบาทในพื้นที่สื่อ เหมือนกันกับบทบาทนี้จะดำรงอยู่ในพื้นที่ของสื่อใหม่ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Twitter หากติดตามจะรู้ว่ากระจายขยายยิ่งกว่านั้น อย่าลืมเป็นอันขาดว่าการดำรงอยู่ของแต่ละปรากฏการณ์ที่สัมผัสได้ผ่านสื่อใหม่ มิได้แยกออกจากการดำรงอยู่ของสื่อเก่า จุดที่ไม่ควรจะมองข้ามคือลักษณะการแพร่กระจายภายในเวลาอย่างที่สำนวนรามเกียรติ์ระบุว่า ชั่วลัดนิ้วเดียว ปรากฏการณ์เหล่านี้ก็เข้าครอบคลุมพื้นที่อย่างรอบด้านและสมบูรณ์ ด้วยปริมาณแสน ด้วยปริมาณล้าน ความเป็นจริงอันมิอาจปฏิเสธได้เลยจากปรากฏการณ์ในแบบที่โทนี่รากแก่นประสานเข้ากับปรากฏการณ์แบบม็อบ สิบแปด กรกฎาคม คือการขยับตัวในทางความคิด คำถามก็คืออะไรที่อยู่เบื้องหลังการแสดงตัวของม็อบ สิบแปด กรกฎาคม อะไรที่อยู่เบื้องหลังของการแสดงตัวของโทนี่รากแก่น ล้วนเป็นผลจากการปักธงทางความคิด คนจำนวนไม่น้อยมองไปยังบทบาทของพรรคอนาคตใหม่ มองไปยังคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ มองไปยังคุณปิยบุตรแสงกนกกุล คำถามก็คืออนาคตใหม่ถูกยุบไปแล้วมิใช่หรือ คำถามที่ตามมาโดยอัตโนมัติก็คือ พรรคไทยรักไทยก็ถูกยุบไปแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วเหตุใดจึงปรากฏคนอย่างโทนี่วูดซัมขึ้นมา คำถามนี้ใกล้อย่างยิ่งกับโทนี่รากแก่น มีความพยายามจะปฏิเสธบทบาทของคุณทักษิณชินวัตร เหมือนกับความพยายามจะปฏิเสธบทบาทของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ แต่ก็เกิดปรากฏการณ์ แฮชแท็ก โทนี่รากแก่น สรุปตามสำนวนของเสนีเสาวพงศ์ไม่ว่าคุณทักษิณชินวัตร ไม่ว่าคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ดำรงอยู่ เหมือนกับปีศาจ เพียงแต่เป็นปีศาจในทางความคิด มีความพยายามทำลายคุณทักษิณชินวัตรจากการรัฐประหาร มีความพยายามทำลายคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ จากการยุบพรรคอนาคตใหม่ ผลก็คือสังคมไทยได้ แฮชแท็ก โทนี่รากแก่น ยิ่งสังคมไทยเลือกก่อรัฐประหาร ไม่ว่าจะเมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ไม่ว่าจะเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ยิ่งทำให้ ฤทธิเดชของสองคนนี้ยิ่งแผ่ไพศาลกลายเป็น ปฏิมาในทางความคิด อันทรงพลัง ในที่สุดแล้วพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากำลังเผชิญเข้ากับการลุกขึ้นของปีศาจในทางความคิดสองตัว ไม่ว่าจะเป็นคุณทักษิณชินวัตรไม่ว่าจะเป็นคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ยิ่งสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดเติบใหญ่ขยายตัวเสียงท้วงติงจากทั้งคุณทักษิณชินวัตรทั้งคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจยิ่งทรงพลังกระหน่ำลงไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ความคืบหน้าล่าสุดยิ่งลักษณ์ฟาดต้นตอปัญหาที่ทำให้คนไทยต้องเผชิญวิกฤต ด่านหน้าหมดกำลังใจ รวบอำนาจแต่ยังผิดพลาด ร้องรัฐบาลทำงานเชิงรุกนำความทุกข์ประชาชนเป็นหัวใจสำคัญยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ถึงสถานการณ์โควิดในประเทศไทยที่หนักขึ้นทุกวันทุกวัน แม้รัฐบาลจะประกาศบังคับใช้มาตรการการล็อกดาวน์และให้ประชาชนอยู่บ้านให้มากที่สุดแต่สถานการณ์กลับไม่ดีขึ้นซึ่งตามมาด้วยภาพสะเทือนใจที่ผู้ป่วยโควิดเสียชีวิตกลางถนนซึ่งหลายฝ่ายมองว่าเหตุการณ์ดังกล่าวจะไม่เกิดขึ้นถ้ารัฐวางแผนระบบการบริหารจัดการโรคระบาดได้ดีกว่าที่ทำอยู่ณขณะนี้โดยคุณยิ่งลักษณ์ระบุถึง สถานการณ์ดังกล่าวดังนี้ ดิฉันรู้สึกหดหู่ สะเทือนใจและแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยว่ามีพี่น้องประชาชนคนไทยต้องเสียชีวิตบนท้องถนนไร้การเหลียวแล จึงขอตั้งคำถามไปยัง รัฐบาลว่าปล่อยให้ประเทศเดินมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรทำไมรัฐบาลทำให้ประชาชนต้องเผชิญชะตากรรมที่เลวร้ายเช่นนี้ทั้งๆที่เป็นหน้าที่ของรัฐบาลโดยตรงในการดูแลประชาชนอีกทั้งยังทำให้บุคลากรด่านหน้าแพทย์พยาบาลหมดขวัญกำลังใจ อ่อนล้าขาดหลักประกันที่ดีเพราะไม่มีวัคซีนที่มีคุณภาพเพียงพอในการเป็นเกราะป้องกัน โรคร้ายดิฉัน ขอแสดงความเสียใจและขอร่วมแบ่งปันความโศกเศร้ากับหลายครอบครัวที่ต้องอยู่ในสภาพ เห็นคนที่รักล้มตายไปต่อหน้าต่อตาโดยไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้ ซึ่งต้นตอเกิดจากที่รัฐบาลไม่ได้วางแผนให้รอบคอบ รัดกุมขาดวิสัยทัศน์ในการรับมือกับวิกฤต โรคระบาดใน ระยะยาว มีแต่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า โดยเฉพาะการบริหารระบบสาธารณสุขที่มีการรวบอำนาจ แต่กลับบริหารผิดพลาด ขาดแคลนเตียง ไร้การตรวจเชิงรุกที่มากพอ วัคซีนไม่ทั่วถึง และคุณภาพเป็นที่กังขา แต่พลเอกประยุทธ์กลับไม่เคยน้อมรับความผิดพลาด และขอโทษ มิหนำซ้ำยังกลับมองว่าประชาชนทำตัวเป็นภาระ ทั้งๆที่เกิดจากความหละหลวมของรัฐบาล ดิฉันขอเป็นกำลังใจให้คนไทยอดทนผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ ขณะเดียวกันขอเป็นอีกหนึ่งเสียงในการเรียกร้องให้รัฐบาลทำงานเชิงรุก เพื่อสร้างความอุ่นใจให้กับประชาชนด้วยการนำความทุกข์ ยากของประชาชนเป็นหัวใจของการนำเสนอแผนที่ชัดเจนในการบริหารจัดการและกำหนดเป้าหมาย ร่วมกันกับทุกภาคส่วน ซึ่งเป็นสิ่งที่คนเป็นผู้นำพึงมีในการนำประเทศผ่านพ้นความยากลำบากครั้งนี้ให้ได้ ความคืบหน้าล่าสุด จัดฉลองวันเกิดครบ เจ็ดสิบสอง ปี โทนี่ที่นครดูไบ ส่วนกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดนัดกันจัดด้วย ครอบครัวคุณทักษิณชินวัตร เตรียมฉลองวันเกิดครบ เจ็ดสิบสอง ปี ให้กับเจ้าตัวที่นครดูไบ ทำแอลกอฮอล์ลายอุ้มหลาน แจกเฉพาะช่วงวันเกิดด้วย เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า สำหรับวันคล้ายวันเกิดของคุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ครบ เจ็ดสิบสอง ปี ในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ นั้นทางครอบครัวได้จัดทำแอลกอฮอล์เพื่อแจกในช่วงวันคล้ายวันเกิด เป็นรูปของคุณทักษิณกำลังอุ้มหลานสาวคนสุดท้องในบ้านพักที่นครดูไบ นอกจากนี้ทางครอบครัวยังจัดทำเสื้อยืดสีน้ำเงิน สกรีนข้อความทักษิณ เจ็ดสิบสอง พี่โทนี่ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว เพื่อให้ครอบครัวและคนใกล้ชิด ใส่ฉลองวันคล้ายวันเกิด หก รอบของคุณทักษิณชินวัตรด้วย อย่างไรก็ตามสำหรับในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันเกิดของคุณทักษิณนั้น จะมีคนสนิททั้งในครอบครัว ในพรรคการเมือง ในวงการการเมือง และในกลุ่มนักเคลื่อนไหวจัดทำบุญแทนคุณทักษิณในพื้นที่ต่างๆ ทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดด้วย